สวัสดีจ้า วันนี้ฝนพากินแหนมเนืองจ้ะ แต่ว่าอ่า อันนี้เป็นแหนมเนืองของ ศิวพรนะจ๊ะศิวศิวพรแหนมเนือง เจ๊อ้วนเจ้าเก่าตลาดห้าแยก ปกติแล้วฝนจะกินของวีทีนะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ใกล้อันใดก็กินอันนั้น แต่ฝนอยู่อ่า เขาสวนกวางนะจ๊ะ อยู่ใกล้อ่าศิวพรแหนมเนืองก็ต้องก็ต้องซิมจ้ะ <laughs> เพิ่นยังเปิดร้านอยู่ยังยังไปซื้อได้อยู่ นี่ก็กินคนเดียวจ้ะลูกลูกชายอยู่ทางหลัง เพิ่นอ่านั่งเล่น แล้วก็น้ำจิ้มนะจ๊ะน้ำจิ้มยังบ่ทันได้ซิมจ้ะว่าน้ำจิ้มรสชาติเป็นจั่งใด กะเครื่องทุกอย่างก็มีคล้ายกันเบิดนะจ๊ะบ่มีแต่อ่า ผักแพรวจ้ะอันนี้ผักแพรวเก็บมาแต่สวนเอง แล้วก็ผักสลัดเพิ่นเป็นผักสลัดนะฝนบ่มั่นใจว่าเพิ่นบ่มีให้อยู่แล้ว หรือว่ามันเป็นช่วงของของช่วงนี้ที่ว่าอ่าโควิดเพิ่นบ่ เพิ่นไปหาซื้อวัตถุดิบบ่ได้เนาะ แต่ว่านอกนั้นก็คล้ายๆกันเบิดจ้ะบ่มีแต่ผักแพรวกับอ่าผักกาดหอม แล้วก็แผ่นแป้งจ้ะกับน้ำ น้ำไว้ถ้าจุ่ม <laughs> มาจ้ะขออนุญาตกิน ขออนุญาตกินเลย จุ่มแผ่นแป้งกัน อืม อืมฝากค้างไว้ก่อนนะจ๊ะฝนมักจุ่มนะจ๊ะฝนบ่มักแช่ ถ้าจุ่มมันอ่า จุ่มมันสิเป็นเหนียวๆคือจั่งแผ่นปอเปี๊ยะ แต่ถ้าเกิดว่าอ่า เอาแช่เลยมันก็สิเป็นแบบ แผ่นอ่าอวบๆอ้วนๆอืดๆ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณที่ส่งคอมเมนต์มาเนาะที่ฝนกิน หมูกระทะอยู่กับแฟนกับกับลูกอะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ อ้ายเพิ่นก็อยากขอบคุณอยู่แต่เพิ่นก็หาโอกาสอยู่นะจ๊ะหาโอกาสมา มาขอบคุณด้วยตัวตัวเองอยู่ แต่ว่าฝนก็ขอบคุณไปก่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณค่ะ เฮ็ดคอนโดไว้ก่อนจ้ะมันจั่งกินต่อเนื่อง มื้อนี้ลูกชายหล้าฝนเพิ่นเล่นน้ำเล่นน้ำในอ่างอ่างใหญ่ที่พ่อเพิ่นซื้อมาให้อะจ้ะ บัดนี้ <laughs> แก้วไปอยู่ข้างล่างพื้นนะจ๊ะข้างล่างพื้นไอ้ แก้วน้อยน้อยจ้ะน้อยน้อยมันบ่เห็นอีหลีข้างล่างพื้นของเล่นเพิ่นน่ะ อ่างน้ำเพิ่นน่ะจ้ะ บัดนี้เพิ่นสไลด์แล้วจ้ะ บาดขา แผลพ่อเพิ่นว่าแผลลึกขนาดแต่ว่าฝนอาบน้ำอยู่ฝนเลยบ่ได้เห็นนำ เลือดไหลว่าซั้น <laughs> เพิ่นฮากแตกแล้วจ้ะเพิ่นย้านเพิ่นแบบเห็นเลือดแล้วเพิ่นแบบก็สิเทิงย้านเทิงแบบเอ้ยจั่งซี้เนาะจ้ะเพิ่นฮากแตกเลยอั่งเปาเลยจ้ะอั่งเปาฮากแตก ย้านเลือด แต่ว่าเพิ่นหั้นอยากเป็นทหารอยู่ดอก <laughs> เทิงเว้าบ่ทันได้กินนะจ้ะฝนรอให้แป้งมันนิ่มเนาะขออนุญาตนะจ๊ะขอโทษ สอนความอยู่ทางหลังกล้องแหละ เนี่ย คักเยอะลูกชายหลาก็ได้ มาจ้ะอันนี้นิ่มแล้วมันเป็นนิ่มๆมันคือจังอ่าแผ่นปอเปี๊ยะนะจ๊ะอืม มันบ่เหนียวเด้มันเหนียวแต่บ่แม่นว่าเหนียวแบบเคี้ยวไม่ได้แม่จ้ะ จักสิว่าจั่งใดล่ะแล้วแต่คนมักนะ อ่าก็มีแตงกวานะจ๊ะมะเฟืองแล้วก็กล้วยอันนี้เพิ่นให้กล้วยมาเป็นกล้วยมีเม็ดนะจ๊ะ มันเป็นกล้วยอ่อนเม็ดอาจสิกินได้เพิ่นก็จัดการเลยกระเทียม พริกหอม พริกหอมโดด <laughs> แล้วก็แหนม ผักแพรวจ้ะผักแพรวจากสวนเก็บเองปลูก แม่เพิ่นปลูกไว้งามงามจ้ะ ของฝนในกระถางก็งาม แต่อันนี้อยู่สวนแม่ปลูก น้ำจิ้ม ลองครั้งแรกจ้ะของศิวพรแหนมเนือง ห้าแยกนะ มาจ้ะกินน้ำฝนจ้ะแม่กินแหนมเนืองจ้ะแม่พ่อพี่เอพีเอ็ม พี่เพนพี่ไก่ ทุกคนนะจ๊ะเอิญ กินน้ำฝน อืม ก็บ่แพ้กันนะจ๊ะแต่ ต่างกันหม้อง อันนี้ศิวพรเพิ่นสินัวกว่าแหนมเนืองหน่อยหนึ่ง แต่ว่าน้ำจิ้มของแหนมเนืองก็สิแบบเพิ่นมีอ่าพริกน้ำส้มนำมาจ้ะก็สิจัดจ้าน เปรี้ยว เปรี้ยวหวานก็แซ่บคนละแบบอีกละ มาจ้ะ เอิ้นสู่คำ <laughs> มือยาวจากหน่อยแล้วจ้ะ เอื้อมลงไปข้างล่าง เมนูนี้แซ่บอยู่หม้องผักเลยจ้ะ ถ้าผักบ่ครบก็คือ มันสิขาดขาดจั่งใดบ่รู้ คันบ่ครบมันก็ขาดอะเนาะ อังเปาหอมไหมลูก กินไหม เพิ่นเจ็บแผลเพิ่น หืม หืม <laughs> เจ็บแผลเพิ่นเพิ่นนั่งข้างหลังทำท่าให้ โอ้ยโจทย์เนี่ยจะจะเสียจังได มันก็ต้องใช้เวลานะจั่งสิหาย พ่อเพิ่นยังว่าจะซื้อไม้กันเฒ่ามาให้ลูก <laughs> ใส่ผักแพรวหลายๆหอมหอมจ้ะ อืม พริกใส่สองเลยล่ะ มันเผ็ดบ่สะใจ ฝนกินแหนมนี่ฝนบ่ค่อยเน้นแหนมเด้อจ้ะ ฝนเน้นเครื่องครบ มันจั่งแซ่บ ก็สิหัวนี่คนน้อยอยู่ทางหลังอะจ้ะ เพิ่นสอนความฝนยำ <laughs> ถามว่าไม่กินเป็นไหมกินเป็น แต่เปาไม่อยากกินว่าซั่น มันก็ต้องสิเจ็บแผลเพิ่นนำเนาะจ้ะเนาะ เลยบ่ค่อยอยากกิน แผลบ่แม่นน้อยๆ เฮ็ดเป็นคอนโดก่อนจ้ะ เดี๋ยวเย็นนี้ป๊าจะล้างแผลให้อีกนะ ขอโทษนะจ๊ะผู้ใดที่ขอเมนูมาแล้วเฮ็ดให้บ่ได้นะจ๊ะ ช่วงนี้เฮ็ดให้บ่ได้อีหลีจ้ะ มันแล้วแต่สิซื้ออิหยังมาได้นะ แล้วแต่สิได้กินอิหยัง <laughs> มื้อน้อยๆมาแล้ว <laughs> อันสิให้เพิ่นห่อผักเพิ่นห่อบ่ได้เด้อจ้ะ เอาอะไรลูก ผัก เอาผักจริงเหรอ น้ำจิ้ม อ่ะ โอ้เพิ่นห่ออีหลีอะ <laughs> อืม น้ำจิ้ม อืม จุ่มเลยจ้ะ แค่ใหญ่ๆ เดี๋ยวน้ำจิ้มไปทั้งลูกกัน พอกินได้เนาะ เก่งค่ะเก่ง ปกติเพิ่นบ่กินผัก เก่งคัก ผักแพรว อืม หอม อืม แพ้แพ้ หนูจะเดินบ่อยลูก คันสิให้ถ่ายคลิปได้สำบายนะจ๊ะ คันสิให้ถ่ายคลิปได้สะดวกสบายก็ต้องขึ้นมาถ่ายเทิงห้องนะจ๊ะ เพราะว่าอยู่ทางนอกอะ ที่ถ่ายได้อะ ร้อนน่ะบ่เท่าใดจ้ะ แต่ว่าแมงวันมันกวน แมงวันมันกวน บัดนี้พอถ้าฝนถ่ายสายสายก็เทิงร้อนเทิงแมงวันนะจ๊ะ มัน มันสิกินบ่แซ่บ แล้วถ้าเกิดว่าฝนสิไปกินอยู่ในห้อง ห้องรวม ลูกหลานก็เบิ่งโทรทัศน์เบิ่งหยังซี้จ้ะ ฝนสิไปบอกเพิ่นว่า <laughs> ปิดเสียงโทรทัศน์ให้แหน่ซี้ก็บ่แม่นเนาะจ้ะเนาะ มันก็ไปรบกวนความเป็นส่วนตัวของเพิ่น ค่ะก็เลยเลือกกินในห้องที่แบบไม่ แมง แมง แมงวันก็บ่กวนเราพร้อม แล้วเราก็บ่ได้ไปรบกวนลูกหลานนำจั่งซี้ อยากก็เลือกเอาความ ความสะดวกทั้งสองอย่างนะจ๊ะ อ้าปากเลยฝนป้อน <laughs> อุ๊ย ผักผัก ผู้ใดมากินผักต้องเมนูนี้ล่ะ อืม จุ่ม อืม พริกจ้ะ อืม คลิปนี้เว้าหลายก็กินเนาะ มันเป็นเมนูที่แบบ ชวนเว้าดีกว่าจ้ะ <laughs> ก็เว้าหลายโพดเด้ <laughs> มันคิดแนวเว้าได้เนาะจ้ะก็เว้าไป ฮะ อ๋อไม่แข็งอะลูก อืม กินแซ่บหลายค่ะบ่เบิ่งเวลาจ้ะ เดี๋ยวฝนไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะ ขอบคุณที่กดติดตามไอฝน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เข้ามาอวยพรนะจ๊ะ ขอบคุณที่ให้เป็นกำลังใจให้กันสู่เรื่องเลยนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ ดูแลสุขภาพนะจ๊ะ หวังว่า เอฟ ซี ฝนทุกคนสิมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ ขอบคุณที่ดีจ้ะ ขอบคุณจากใจ ไปแล้วค่ะ แล้วฝนมาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ะ